โอเค สวัสดีทุกคน นี่ก็จะเป็นคลิปอัปเดตใน จี ที เอ คลิปแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผมจะทำนะ ยังไงก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเลิกทำอัปเดตดีไหม แต่ก็นี่จะเป็น format ใหม่ที่ถ้าเกิดว่าสัปดาห์ไหนเนี่ยเขาไม่ได้อัปเดตอะไรที่มันยิ่งใหญ่อลังการมาก ผมก็จะทำเป็นเหมือนอ่าน patch แบบนี้นะ ซึ่งมันจะใช้เวลาตัดต่อไว ก็เท่ากับว่าผมจะอัปโหลดได้ไวให้คนได้ดูกันไว แล้วก็เนื้อหาโดยภาพรวมเนี่ยมันก็แทบไม่ต่างจากคลิปอัปเดตเหมือนเมื่อก่อนนี้เลยนะ แต่ยังไงก็มาดูสิ่งที่ผมน่าสนใจเอ่อสิ่งที่ผมเห็นว่าน่าสนใจในสัปดาห์นี้ก็แล้วกัน ก็สัปดาห์นี้เขาให้ธีมมาว่าเป็นอของ DLC ใหม่นะ The Brute Force File ก็จะเป็น เอฟ ไอ บี File อะไรนั่น ไม่แน่ใจว่าจะมีคนเล่นอยู่หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าในภาพรวมนี้ถ้ามันไม่มีโบนัสเงินคูณสองนี่ก็ไปทำพวก Heist Caillou น่าจะดีกว่านะเนี่ย แต่ยังไงมันก็มีพวกของรางวัลอะไรอย่างงี้นะ ในสัปดาห์นี้ก็พร้อมแล้วมาดูกันเลยดีกว่า แล้วก็แน่นอนจากที่เห็นในรูปนี้ ในสัปดาห์นี้ก็จะมีไฟล์หรือว่าภารกิจใหม่ก็จะชื่อว่า The Brute Force ที่มันไอขับยานพาหนะใน Arena War นี่นะ โคตรเท่แล้วก็ขับสนุกดีอยู่เหมือนกัน และตอกย้ำความเป็นลูกเมียน้อยสำหรับคนที่สมัคร จี ที เอ Plus ก็คือคนที่เอ่อไม่ได้เล่นใน พี ซี นั่นแหละ ก็จะได้รับไอ้โบนัสเงินคูณสองสำหรับ Priority File ของไอ้ภารกิจ เอฟ ไอ บี DLC ใหม่นี้ด้วย ก็ถือว่าแหม พี ซี นี่ เออเดี๋ยวนี้ก็คงจะเดี๋ยวก็คงจะมีไอ้อัปเดตที่ควบรวมทั้งคอนโซลแล้วก็ พี ซี เข้ามาแล้วแหละ หวังว่าน่าจะไม่เกินเดือน สอง เดือนนี้นะ แล้วก็ถ้าเราทำภารกิจไหนก็ได้ที่อยู่ในไอ้ เอฟ ไอ บี File เนี่ย ในภายในสัปดาห์นี้นะ ก็จะได้รับโบนัสเงินบวกเข้าไปเลย หนึ่งแสน และภายในสัปดาห์นี้ถ้าเราทำไอ้ The Black Box File เสร็จก็จะได้รับเนี่ยเสื้อ hoodie ฟรีตัวนี้รู้สึกว่าสวยเท่มากๆ มันจะเข้าตัวละครเราอีกทีในภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะสำหรับโบนัสเงินคูณ สอง สัปดาห์นี้ก็มาเจอกับพี่หนวดเข้มแฟรงคลินก็คือภารกิจ Payphone Heist ผมไม่แน่ใจว่ายังมีคนทำอยู่หรือเปล่า แต่รู้สึกว่าถึงจะมีโบนัสเงินคูณ สอง นี่สมัยนี้มันมีหลายภารกิจที่ทำแล้วคุ้มมากกว่านะ อันนี้คงจะไปทำสนุกๆก็น่าจะพอละ ต่อมาก็เป็น Adversary Mode ชื่อว่า Overtime Rumble โหมดนี้ผมเคยเล่นกับเพื่อนเป็นอะไรที่โคตรสนุกเลยนะ ก็คือแบบชนรถกันไปชนรถกันมาแบบให้น็อกฝั่งตรงข้ามให้ตกจากขอบอันเนี้ย แล้วก็ผมจะชอบไปน็อกเพื่อนอยู่บ่อยๆ ก็ไปลองเล่นฮาๆได้ ถึงมันจะมีโบนัสเงินคูณสอง ผมก็คิดว่ามันไม่ใช่ตัวที่ทำให้เรารวยอะไรหรอก ส่วนรถในโชว์รูมพี่เหม่งซีเมียสัปดาห์นี้ โดยรวมเป็นรถมอเตอร์ไซค์เขาเรียกว่าอะไร cruiser เหรอ เป็น chopper ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าเนี่ยเป็นธีมอย่างที่เห็นนี้ แล้วก็มี Hustler โผล่มาไงไม่รู้ ส่วนรถใน Luxury Auto สอง คันก็ตามที่เราเห็นนี้สวยดีอยู่เหมือนกัน ส่วนของลดราคาอย่างแรกที่น่าสนใจมากๆก็คือ Garage Properties หรือว่าเป็นพวกที่จอดรถทั้งหลายในเกมเนี่ย ก็จะมีระดับแบบ ที่จอดรถแบบเล็กแบบกลางแล้วก็แบบใหญ่ ซึ่งถ้าจะซื้อนะผมแนะนำให้ซื้อระดับใหญ่ไปเลยดีกว่า หรือถ้าเรายังไม่มีไอ้ high-end apartment อะไรเงี้ยไปซื้อพวกอพาร์ตเมนต์พวกนั้นก่อน เพราะว่ามันก็มีที่จอดรถด้วยเช่นกัน ไอ้พวกนี้มันสำหรับแบบคนรวยแล้วพวก end game อะไรแบบนี้นะ แต่ยังไงมันก็ลดตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโคตรดีเลย แล้วก็รถหรือว่ายานพาหนะที่เหลือนี่ก็มีลดราคาตามที่เห็นอย่างมีไอ้ Hustler ที่อยู่ในร้านพี่เหม่งซีเมียนลดตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะก็ถือว่าแจ่มใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครึ่งหนึ่งเลยอะแล้วก็อันนี้แจ้งข่าวนิดนึง ถ้าเกิดว่าเรายังสนใจเกม จี ที เอ ออนไลน์หรือว่ายังอยากติดตามพวกอัปเดตอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ผมจะโพสต์ใน Facebook เพจหลักของผมนะ ก็ชื่อเพจ Pete Visuals ชื่อเอ่อชื่อเดียวกันกับในไอ้ YouTube นี่นี่แหละ ก็ลิงก์อยู่ในด้านล่างไอ้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ กดเข้าไป ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ติดตามหรืออะไรอย่างเงี้ย ดูภาพรวมแล้วเหมือนสัปดาห์นี้จะมีเหตุผลที่จะกลับมาเล่นก็แค่ไอ้ Hoodie Very Better นั่นนะโคตรสวยเลย แล้วก็มีข่าวดีด้วยไม่กี่ชั่วโมงก่อนนี่ Nintendo Switch ภาค <laughs> จะบอกว่า Nintendo Switch ภาคสอง Nintendo เอ่อ Nintendo Switch สองเนี่ยมันก็เปิดตัวแล้วไม่รู้จะมีเกม จี ที เอ ออนไลน์ภาคห้าอะไรอย่างงี้ให้เราเล่นได้หรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนคลิปนี้และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วย กดแค่ครั้งเดียวช่วยผมได้เยอะมากๆเลยนะยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย